สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MSK minny ซึ่งช่องนี้ แปลว่า MSK ย่อมาจากคำว่ามีนสระแก้วงนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดตัวกับช่อง MSK minny ก็ขอฝากช่องนี้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ คือช่องนี้เนี่ยนะ เป็นช่องรวมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเกม สอนทำ DIY หรือวาดรูปต่างๆ ก็จะรวมอยู่ในช่องนี้หมดเลย ก็ขอฝากช่องนี้ด้วยนะ ก็อาจจะทำคลิปไม่ค่อยสนุก แต่ทำสุดฝีมือแล้วนะ เข้าใจไหมทุกคน ก็แบบ คือยังไงล่ะ เราเพิ่งอยู่ป.3 โรงเรียนบ้านเด็กวารินชำราบ อีก 3 เดือนเราก็จะขึ้นป.4 แล้ว วันนี้เดือนพฤศจิกายนนะ ขอฝากช่องนี้ด้วยล่ะ บ๊ายบาย รักนะ